สวัสดีคุณ ชื่ออะไรนะหมีอะไรนะฉายาฉายาคุณชื่ออะไร
มีฮีหมูครับผมมีฮีหมูครับผมมีฮีหมูครับผม
หมีชื่ออะไร หมีชื่ออะไร หมี สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Bach Bell Channel นะครับ อาจอาจจะแบบมืดๆสักนิดนึงนะครับ เพราะเกิดเหตุการณ์ฝนตกน้ำท่วมบ้านแฮะน้ำท่วมบ้าน นี่ครับดูดูบรรยากาศการวิทน้ำนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเป็นกล้องหลังเนาะ นี่มีแฟลชด้วยมีแฟลชด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
<laughs> ตาเป็นไรครับเนี่ย
ตาแดงนิดหน่อยครับผม
<laughs> ตาแดงนิดหน่อยไปโดนอะไรมาตาแดงฮะ
<laughs>
ไปโดนอะไรมาตาแดง
เจอสี่สิบครับ
ทีเดียว นี่ครับเป็นบรรยากาศวิทน้ำนะครับ เอ้ยเอ้ย กำลังช่วยกันสองไม้สองมือ สวัสดีคุณ ชื่ออะไรนะหมีอะไรนะฉายาฉายาคุณชื่ออะไร
มีฮีหมูครับผม
หมีหมู หมีหมูนะครับนี่นี่เซียนประกัดนะเซียนประกัดนะครับ
ปวดหลัง
เซียนประกัดนะครับอยากอยากได้ประกัดเก่งติดต่อได้ที่
ติดต่อได้ที่
มีหมู
เบอร์โทร
อ่ะเบอร์โทรว่ามา
ศูนย์ เก้า แปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ด แปด สี่
เจ็ดแปดสี่
สาม หก สาม เก้า
สามหกสามเก้านี่นะครับ
กัดแพ้รับประกันไม่คืนเงิน
เอ้าไอ้เหี้ยนึกว่าคืนเงินอะ จะประกันไม่คืนเงินนะชิบหาย นี่นะครับบ้านเป็นบ้านของ เนี่ยครับไอ้เมื่อคลิปที่แล้วเขาไปย่ำนาอยู่นะครับกินไก่ย่ำนานะฮะ อ่านพพลศรียานะครับถอดเสื้อตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับตอนแรกก็ใส่เสื้ออยู่ดีๆนะครับ ตอนแรกเห็นวนเวียนดูดูดูน้ำบ้านตัวเองอยู่ตอนแรกไม่ท่วม พอสักพักมา ท่วม ก็ต้องช่วยกันวิทน้ำนะครับ รู้สึกยังไงกับการน้ำท่วมบ้านครั้งนี้ครับคุณนพพลศรียาครับ
มีความสุขมากครับแต่ว่าไปด้วย
พูดไม่ออก
พูดไม่ออก
ไม่มีอะไรทำเวลาดีกระท่อมของเราเหรอ
ไอเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าไอ ไอกระท่อมนี่เสรีแล้วจริงไหมฮะ คุณ
ก็น่าจะจริงอยู่ฮะเขาบอกว่าต้มได้แต่ห้ามใส่ยาแก้ไอ
ต้มได้แล้วแล้วแล้วคุณเคยกินไหมครับ
อ๋อผมกินทุกวันครับ
กินน้ำท่อม
ใช่ครับกินน้ำมาต้ม
นึกว่าจะมีมุกอะไรไม่มี นี่ครับ ตอนแรกว่าจะส่งเรือดำน้ำมาก็กลัวไอ้ท่านประยุทธ์ จันทร์รุ่งเรือง <laughs> ไม่เอาไม่พูด แหมขยันขันแข็งครับคนนี้ได้ไปหนึ่งใบแล้วก็วิทย์น่าดู นะครับ อันนี้อาจจะเป็นคลิปไม่ค่อยสุภาพสักนิดนึงนะครับอาจจะเห็นคนตาเยิ้มหรือว่ากินใบกระท่อม ใบกระท่อมเสรีแล้วนะครับอ่าโปรดให้ทุกคนรับรู้ไว้ด้วยนะครับ อ่านี่ก็ต้มนี่นี่ก็ต้มประจำตาแดงๆ นี่ครับ โอ้โห มาครับมามาเป็นคลื่นครับอยากเห็นสายน้ำแบบพลิ้วๆอ่ะขอพลิ้วๆอ่ะขอพลิ้วๆหน่อยขอพลิ้วๆ เนี่ยครับ เขาเรียกว่าวิทน้ำแบบนางทาสเคยเห็นนางทาสสมัยก่อนไหมที่ถูพื้นกันอ่ะเนี่ยแหละ
เฮ้ย มันแห้งแล้วเนี่ย
ฮะ
แห้งแล้วเนี่ย
วินไหมวินไหม
ไทย
ครับ
วินไหมครับ
ครับผม
ตอนนี้เริ่มวินศีรษะไหมครับ
ผมเริ่มวินแล้วครับ
ไทยไม่ทิ้งกันครับ
คนไทยไม่ทิ้งกันครับ ผมก็ ไม่ทิ้งไม่ทิ้งพี่ไม่ทิ้งน้องครับมาถ่ายคลิปได้คลิปเป็นของตัวเองอีกแน่เป็นไง ก็จะมาช่วยเขาวิทน้ำครับแต่เขาแห้งแล้วไง อะไรวะ รีบแห้งซะเกิน วันดีคืนดีนี่ แมงป่องต่อยเอานะครับเนี่ย ช่วยกันครับช่วยคนละไม้คนละมือ <laughs> กลืมมาแล้วกลืม
ทางมามั้ง ไอ้โอ้ ทางมามั้ง
อืม
ดีเวลา ไม่ เดี๋ยวผมให้ เอาเลี้ยงวันหน้าดีป่ะ
ดีนะยังไม่ได้อาบน้ำนะ
กราบเรียนพี่น้องประชาชน
เอา
ที่เคารพรักทุกท่าน
จัดมาให้จบจัดให้จบ นี่ครับ ตัวปีดตัวปีดบอกเลย
อนาคตผู้ใหญ่บ้านนะ
นะคือผู้ใหญ่บ้านอะ
น้ำครึ่งบ้านกวาดได้ขนาดนี้แล้วก็ครับ เดินไปครึ่งไหวแล้วก็หมดไหวก็โม้ขึ้นแน่เลยทีนะ โอ้ยปวดหลัง
หมดแล้วที่ดินขึ้นตรงนี้หมดแล้ว
นี่ครับ จากตอนแรกน้ำเยอะๆนะ โห หายหมดเลย
ห้าทุ่มพอ พอแล้วห้าโมงแห้ง
อืม
โหนี่ต้องเซ็นเซอร์ไว้แล้วนะเนี่ย ไปโดนตัวไหนมาครับเนี่ย
อืม ครึ่งใบครับ
<laughs>
หยิบมาดู
นี่ครับเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ที่คุณหมีหีหมู <laughs> ได้ดัดแปลงนะครับ
พอน้ำออกได้ทางเดียวไง
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันคืออะไร
ถังน้ำครับผมถังน้ำที่ไม่ได้ใช้แล้ว
อ่ะ อ่ะฮะ แล้วแล้ว
เรามาปาด
คุณมีคุณมีแนวคิดยังไงถึงทำออกมา
ก็น้ำออกนี่ไม่ได้ไงใช่ไหมน้ำออกนี่มันก็ไหลเข้าข้างหลังเข้ามาใหม่เราต้องออกถนนอย่างเดียวก็สายยางยาวไปนู่นเลย
อ่ะฮะ อ่ะ
ไม่มีเทคนิคครับใช้กำลัง
อืมหัวสมองล้วนๆคิดได้ไงวะ
นี่ครับฝีมือคุณคุณหมีหีหมูนะครับ
อ่า น้ำออกสายยางออกถนนพอระบาย
อันนี้ยังไงเอาน้ำซุปเข้าไหม
อืม
ให้มันสะอาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดน้ำให้นะ ปีไปร้านตัวตายแบงค์ แบงค์เพื่อนนะ
เดินจับมือกันทั้งคืน
เฮ้ยเมื่อปีที่แล้วบอกแบงค์แบงค์แบงค์แต่งงาน ตอนที่แบงค์เออว่าปีที่แล้วว่าแบงค์เนาะ
คิดซะว่า ได้ล้างบ้านในรอบปีนะ อย่าไปคิดเป็นว่าเป็นเรื่องโชคร้าย ใช่ไหมครับ คุณ คุณอะไรนะฮะ
เอ้ยพลังใบหมดแล้วพอแล้ว
<laughs>
คือเอาคิดอีกเลย ครับผม
อาจจะน้อยเยอะนิดนึงนะ เพราะว่า ถ่ายตอนคืน ใช่ไหมครับ
ครับ
ชอบชอบแววตามาก ยิ้ม <laughs> ยิ้ม ยิ้มน่ารักจริงๆตัวนี้ เอาตากล้อง โอ้โหขวัญเข้าอะขวัญเข้านะ บางกองนะเออเจ้า
เราอยู่
นั่นเลย ก็แต่เขาหนึ่งมาในหัวเลย
นี่
ล้างสิ่งไม่ดีออกจากบ้านครับ
สวัสดีครับ นี่คลิป Bach Bell นะครับ เจ้าของคลิปมาวิทน้ำช่วยนะครับ นี่นะครับ จิตอาสา ช่วยกัน ยามน้ำท่วม ดูเจ้าของบ้านนะครับ
ต่อสายน้ำจากห้องน้ำ
นี่นะครับนี่นะครับเจ้าของบ้าน
มียังให้เฮ็ดอีกบ่
<laughs> เป็นจังไหนวะ ไปตามไปตามติดตามชีวิตอาจารย์โอนะครับ
เป็นได้ มันบ่แห้งแน่แม่
นี่สภาพข้างในบ้านนะโอ้โห จริงๆแล้วมีที่นอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะตรงเนี้ย แต่น้ำท่วมไหม ดูข้างห้องครัว ห้องครัว สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอดครับ มีปลั๊กไฟไปรั่วไหมเนี่ย
นะครับ
ถอดปลั๊กแล้วใช่ไหมถอดอะไรหมดแล้วใช่ไหม
ครับผม safety หมดแล้วครับ
โอเคครับโอเค มาครับมา มาครับตามมาครับตามกล้องมาครับ โอเคแจ๋ว เยี่ยมครับ นะครับเป็นเป็นคนดีเนี่ยฮะ
นะ
ยังไม่มียังไม่มีเมียนะครับหนุ่มโสด สนใจสนใจ ได้นะครับทิ้งเบอร์ไว้ได้นะ อ่า ใครจะคอมเมนต์ก็ได้นะครับหนุ่มโสดนะคนนี้หนุ่มโสดนะฮะโปรโมทให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่า หน้าอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ไข่นี่น่ารักบอกเลย <laughs> ชอบชอบ บอกเลยได้ชิมแล้วจะติดใจละลาย <laughs> นะฮะเป็นพลเมืองดีครับช่วยพี่น้อง เอ่อวิทน้ำกวาดบ้าน นี่ มีที่ไหนฮะ ดึกดึกดื่นดื่น บ้านอยู่ไม่ใช่ใกล้ๆนะเนี่ยอีกประมาณสักสามร้อยเมตร
ตีหนึ่งตีสองไม่ยอมหลับยอมนอน
อีกหนึ่งที่ ไม่ย้อนหลับนอนทำไมครับ <laughs> ดิ
มากวาดบ้านเนี่ย
ไม่ใช่อะไรนะครับอันนี้เพิ่งกลับมาเขาเรียก <laughs> ไม่ใช่อะไรเราเป็นทางผ่านกลับบ้านเขาไง เขาเรียกพอดีก็เลยต้องจอด
เฮ้ยอย่าว่างั้นดิโอ้โหมีน้ำใจ
อ๋อน้ำใจน้ำใจมันคือน้ำใจไง จะขับรถหูทนลมก็ไม่ได้แม่
เขาเรียกเขาจอดนี่เหมือนลงทับอ่ะ
ทูตจะเรียกมากินเหล้าที่ไหนได้ ดีครับทำดี อย่าอู้อย่าอู้เพราะเราไม่ใช่กันเหนือ ลื่นลื่นลื่นแม่ถ้าลื่นเนี่ยได้ช็อตฮาเลยนะ มาครับมาฮะ นี่ล้างบ้านในรอบปีนะครับ คิดซะว่าเป็นล้างบ้านในรอบปีผงซักฟอกผงซักฟอกถูได้ไหมพี่นพ
อย่าไปถูแล้วแค่นี้มันก็แค่นี้ก็ลื่นพอแรงแล้ว
มันก็สะอาดอยู่มันจะได้สะอาดนะพวกคราบอะไรพวกนี้มันจะได้หลุดไง ดีนะผมคิดว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เฮ้ยยังดีกว่าเผื่อพรุ่งนี้มันตกอีก
เอางั้นเลยนะ
ถ้ามันตกก็แห้งอย่างนี้ก็บนก็ได้หรอ
วันนี้มันตกแรงนะตกแรงมากเลยวันนี้เพิ่งเกี่ยวข้าวด้วยไปผมอะ ดีนะเกี่ยวข้าวอะ
เกี่ยวไปไหน
เกี่ยวเสร็จอะ ไอ้ น้องเคียน นี่มีมีมีคันเบ็ดด้วย ล็อกล็อกล็อกเบ็ด อ่า ขายไหมครับ ขายไหมครับ นี่
อยากจะขายครับแต่ไม่พอกินครับ
อยากจะขายครับแต่ไม่พอกินครับ ช่วงนี้อะไรขายได้ก็จะขายครับ
นี่ล็อกเบสนะครับ
รอผู้ใจบุญสนับสนุนนะครับ
สนใจทักมาได้นะครับล็อกเบสนี่นี่เป็นคันอะไรครับอ่าพี่นก คันของยี่ห้ออะไรวะ
กาไฟป่ะ เบิ่งดิ
ไป
เดี๋ยวดูยี่ห้อให้แป๊บหนึ่ง
ได้ไปโอไปเซเว่นอยู่
แรงไม่ได้ซื้อโค้กมาไงล่ะ ฮะ
ไม่รู้ว่ากาไฟหรือเปล่าวะมันเป็นภาษาเขียนอ่านไม่ออก นี่สภาพดีเลยนะ เนี่ย นี่ขายสองร้อยห้าสิบ
นี่ใจกลางวะ
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึง เดี๋ยวจานโอจะกลับบ้านนะครับเดี๋ยวเราต้องไปปิดคลิปก่อนนะครับให้เขาปิดคลิปก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวฝากช่อง Bach Bell ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยครับมานี่ไอ้ไอ้ นี่จานจานไฟจำจำนี่ไฟจำจำ นี่ไม่นี่ เดี๋ยว
อ่าขายสู้อ่ะ
ฝากไว้ดูเท่านี้แล้วกันนะครับผมมาเป็นการช่วยกันนะครับจิตอาสา น้ำท่วมนะครับ ฝากฝากช่องหน่อยครับช่วยฝากช่องหน่อย
ฝากกดไลค์กด subscribe
เอาพูดพูดเดียว
ช่อง Bach Bell นะครับ
กดกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับ
ครับผม
อ่า เนี่ยฮะจันโอครับจันโอ เขาเดินหนีแล้วเขินกล้องเขินกล้อง
ไปหลาย
กดไลค์
กด subscribe
ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย